สวัสดีครับพี่น้องพอกันที่เก่านะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พอกันวันที่ยี่สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบเก้านาฬิกา หรือว่าหนึ่งทุ่มพี่น้อง มาเบิ่งกบเนี่ยไข่ยำขึ้นพี่น้อง พร้อมที่ไข่ขนาดได้พี่น้องนี่คือ มันบ่ได้ไข่ยักเทียปีนี้ฉันไข่ยักเทียได้พี่น้องนี่ เห็นไหมครับเนื่องจากว่าอยู่ในนี่มันมีป่า มันมีปลามันได้บ่ไข่ผมเอาปลามาไว้นี่เห็นมัน มันปลาดุกอยู่ในนี่นะครับ มันย่านปลาดุกกัดมันมันบ่ไข่กัดขากันนี่บ่ ปุ่นนะ มันจะสุดยอดแม่ไข่เด้พี่น้อง เห็นไหมครับปุ่นนะ ประมาณห้าหกสิบตัวนี่นะครับ ปีนี้สันนี่พอจักเทีย แต่ถ้าปลาดุกปลาใส่เราก็เห็นนะ โอ้มีกบไปต่อยนี่ปุ่นนะ เห็นบ่พี่น้องปุ่นนะ ถึงปลาดุกมันลบนะครับมันย่าน <laughs> มันย่านคนไป จับไปปนแรงนะครับ อืม ว่าสิเพาะมือได้ก็บ่ได้เพาะพี่น้องมันนั่นค่ายากนะครับ บอมัน บอว่าทันเรียบร้อยนะครับผมเห็นบ่ปลาดุกมันคือแต่น้อยมันขึ้นมา บุ้มบั้มบุ้มบั้มเห็นบ่พี่น้องบ่มันอยู่ทางพุ่น ปลาดุกเด้นั่นบ่เป็นหนังเด้นั่น พุ่นน่ะแต่มันก็มาหาไฟ ตอนนี้มันเห็นคนมามันเลยหนีมันย่านผมไปจับไปปิ้งนะครับ กบมันอยู่ในน้ำในกบมันย่านนะครับ นี่มันนั่งก็ขึ้นมานั่งอดปวดดิดเปียดอยู่พี่แล้วเปีย นะครับ อันนี้มันตกใจผมไปซื้อแล้วมันเศษลงไปของหันลายทั้งๆ พุ่นนะพร้อมคักนะพี่น้อง พร้อมไข่ขนาดเลยนะครับ อ้ามงามเป็นตัว เดี๋ยวเบิ่งทั้งพี่เบิ่งทั้งพี่พี่น้อง เบิ่งทั้งพี่ใกล้ พี่ ข้อก็ว่าค่อยโอเคเลยนะครับใหญ่ไปใหญ่มาอยู่ ตรงนี้พี่น้องพี่อะ เห็นบ่พี่มันนั่งอยู่ที่ต้นลงไปละพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอดอดไปไปดูเอ้า พี่ห้อยมันนั่งอยู่นะครับ เบิ่งปลาดุกก่อนพี่ เห็นบ่ปลาดุก <laughs> การเราเก็บไว้เขาต้องไว้น้ำขุ่นๆนะพี่น้อง ย่านถือน้ำไม่เด็ดขาดถือน้ำไม่นี่ไข่ได้นี่ นะครับ เพราะมันขึ้นอย่างที่ฝนตกอยู่พี่น้องฝนตกมันสิไข่นะครับมันสิไข่ทิ่ม นี่ เบิ่งมันเบิ่งนี่เบิ่งนี่ปลาดุกมันไหลนะครับ มันก็นอนกบก็เต้นขึ้นนี้แหละมันย่านปลาดุกกินไข่มันมันก็เรียกว่าไข่ ลงไปปลาดุกก็ไล่กัดมันนะครับกัดขามัน ปลาดุกมันหิวเงีย <laughs> มันวันอาหารมันนะครับ เห็นมาหางปลาดุกพี่น้องนะ นั่นเห็นว่านะ กบหิวเงีย มันนี่ก็ว่าได้เงียอยู่นะครับ ให้ลายว่าได้มันทองอึดทองอึดสมบูรณ์มากนะครับ ห่างๆก็ให้ก็ได้นะครับ กันพอแล้วก็สิให้เต็มๆมันบำรุงมันนะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ต้องคอยเอาทำนี่แหละพี่น้อง ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ